สวัสดีพี่น้อง เบิ่งแหน่ อันนี้มันผักอีหยัง สวยสวยคือใบผักกาดปี ผักกาดเขียวปีนะแม่ งามแม่ แต่มันสิออกดอกสีเหลืองๆ เด้ผักอันนี้ ว่าแม่นผักบ่ดอก อันนี้ นี่แม่ เนี่ย แล้วมันออกดอกแล้วมันสีเหลืองๆ งามเต็มไปหมดเลยพุ้นน่ะ สวยแหม่ บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ ยายพรบ่เคยกิน บ่ฮู้คือกัน ผักกาดสนิมพี่น้อง งามๆ กำลังออกดอก แต่ว่าบ่กล้าเก็บดอก ย้านหมาเยี่ยวใส่ <laughs> มันอยู่ข้างหนทางค่ะ ข้างหนทางนี่ค่ะ ทางเดินนี่ค่ะ มันชอบเกิดข้างทาง สวยแล้วพี่น้อง ดอกฟันสิงโต บานแล้ว มันมีแดดเนาะ มันก็บานเนี่ย มันขึ้นเองนะเด้ มันขึ้นเป็นหย่อมหย่อมข้างทางอะพี่น้อง งามเนาะ โอ้ย อากาศดี เก็บไปใส่ไข่เจียวก็แซ่บเด้เนี่ย แต่มันอยู่ข้างทางบ่กล้าเก็บดอก ย้านหมาเยี่ยวใส่ คนก็พาหมามาย่างอยู่ สวยงามค่ะ สวยงามพี่น้อง เหลืองๆ เต็มเลย ข้างทาง คันอยู่นำท่งนาเนาะ มันก็สิเต็มท่ง อันนี้อยู่ข้างถนนพี่น้อง สวย สวยนะคะ สวยงามพี่น้อง เหลือง สองข้าง สองข้าง โอ้ย นายแบบก็ได้ บ่ได้อยากออกกล้องเลย แต่ย่างออกหน้าเฮา คันว่าให้ถือกล้องให้ย่างนำหลังข่อยแหน่ ก็บ่ถือให้ ฉันบ่อยากออกกล้องเลย เอาฉันออก <laughs> แต่เพิ่นให้ย่างออกหน้าเฮานะแม่ก็ฮู้อยู่ว่าเฮาสิถ่ายกล้อง นี่ล่ะจ้า สวยงาม สวยงามพี่น้อง งามบ่ งามแฮง อากาศดี อากาศดีพี่น้องเอ๋ย ท้องฟ้าแจ่มใสวันนี้ อากาศดี มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันศุกร์เนาะ เออ วันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ ยายพรหยุดงานพี่น้อง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งใกล้ๆ นะ สวยนะ ดอกเขาสวย เนี่ย เอาไปทำน้ำผึ้งก็ได้ เอาไปทำน้ำผึ้งเนาะ คือเพิ่นเบิ่งบางช่องยูทูบเพิ่นเฮ็ดนะ แล้วก็ยายพรเคยเอาไปใส่ไข่เจียวทอดพี่น้องก็แซ่บ สวย สวยกินได้ค่ะ ต้นหญ้าวัชพืชที่กินได้ แต่คนที่นี่เขาก็ไม่ค่อยกินกันหรอก มีแต่คนไทยนี่แหละกินได้ทุกอย่าง เบิ่ง แดดจ้า เห็นแดดปานเห็นทองคำพี่น้องอยู่เมืองนอกอ่ะ โอ้ย เห็นแดด สะออนคัก อยู่ในความมืดมาหลายหลายเดือน อันนี้มันอีหยัง เดี๋ยวว่าสิจบคลิปกะจบบ่ลง อันนี้กินได้บ่จ้า อันนี้แม่ใหญ่หวีเอ้ย บอกแน่ว่ากินได้บ่ คือเคยเห็นเพิ่นเก็บอยู่เนี่ย เนี่ย ต้นเนี้ย เนี่ยมันกินได้ไหม มันเหมือนต้นถั่วอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ย ยอดอ่อนๆเนี่ย เป็นตาแสบแต่หึ เนี่ยแหม กินได้ไหมคะ ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อค่ะ สวยงามค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาไปย่างเล่น มื้อนี้แดดดี โอ้ย มีไอ้นี่ด้วย ดอกอะไรเนี่ย ผักกาดปะ สวย สวยสวย ปีที่แล้วผักขมเต็มเลยเนี่ย ผักขม แต่ปีนี้บ่มี ปีนี้ไม่มีเลย มันมานำดินเนาะ ปีที่แล้วเขาเจ้าเอาดินใหม่มาถมมานะ ผักขมมันก็เกิด ปีนี้บ่มีจ้ะ มันเกิดแค่ปีเดียว มันก็บ่เกิดแล้ว จะสวยบ่พี่น้อง งามบ่ ตรงนี้จะเป็นวงเวียน วงเวียน ย่างไปทางนี้ก็ได้พี่น้อง ขึ้นป่าไปพุ้น พอยายพรย่างไปแล้วอ้อมมานี่ล่ะ นี่จ้ะ สวยนะเนี่ย ดอกไม้ ดอกไม้ป่า สวยๆ พี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง